คนถามเรื่อง พี่การเป็น อาสาเป็นกำลังใจ ให้ครอบครัวพระ
อ๋อเหรอโอ้จริงๆพี่การก็บอกว่าจะมาด้วยนะเนี่ยไม่รู้ไม่งั้นจะให้เขามาสัมภาษณ์เอง
อ่า ค่ะ
คือ พระหนุ่มนี่นะครับก็ให้เกียรติไปที่บ้านแล้วไปทานข้าวกันแล้วก็ไปลาบวช
อืม
แล้วตอนนี้พี่การก็ได้คุยกับพระหนุ่มนี่นะครับหลวงพี่หนุ่มนี่นะครับว่า เขาอยากจะขอเป็นกาวใจก็ผมเองก็ไม่ได้ทราบเรื่องทราบราวหรอกไม่เห็นเขานั่งคุยกันนะครับ
ในฐานะเราเองก็เป็นแบบรุ่นพี่เรามีอะไรแนะนำ
ผม เมื่อวานเนี่ยผมเห็นในข่าวมี
ไปบ้าง
ภรรยาของหลวงพี่หนุ่มเนี่ยแล้วก็ลูกสาวไปใส่บาตร
อืม
ผมรู้สึกว่าดีมากนะผมอยากให้กลับมาปรองดองกันนะครับไม่อยากให้เลิกกันหรอกเพราะว่าสงสารลูกเพราะเราก็ผ่านมาแล้วนะครับ
อะไรทำ
มันเหมือนเป็นสัญญาณที่ดีไหมคะที่
สัญญาณที่ดีนะสัญญาณที่ดีสำหรับทั้งสองฝ่ายนั่นแหละนะครับคือเรื่องเงินเรื่องทองกับเรื่องเล็ก
อืม
นะครับเรื่องครอบครัวนี่ใหญ่กว่าเยอะนะครับผ่านมาแล้วนะครับ
ประสบการณ์
ตอนที่ได้เจอกันกับพระค่ะพี่เสกได้แนะนำหรือว่าพูดคุยอะไรบ้าง
ก็ส่วนใหญ่จะคุยเรื่องนี่แหละนะครับเรื่องกับภรรยาเนี่ยนะครับผมไม่อยากพูดมากหรอกเพราะเรื่องครอบครัวเขานะ ไม่อยากพูดมากเลยล่ะก็ขอให้พระหนุ่มแล้วก็น้องจูนเนี่ยกลับมาปรองดองกันแล้วก็เป็นครอบครัวเดียวกันนะครับสนับสนุนให้รักกันนะครับ
เราเป็นพี่เรา ก็ห่วง
เป็นห่วงครับเป็นห่วง
ประสบการณ์ของเราเองที่รู้สึกว่าพี่เสกผ่านมาแล้วอะไรอย่างเงี้ยมันมองเห็นอะไรอะพ่อถึง
โอ้พี่ หย่ากันกับพี่การตั้ง2 ครั้งแล้วนะครับแต่งงานกัน3 ครั้งเนี่ยไม่รู้จะหย่าอีกครั้งเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> ผมไม่หย่าหรอกนะฮะก็อยากให้รักกันเอาไว้เพราะว่าเรื่องเงินเรื่องทองนี่เป็นเรื่องเล็กมาก
อืม
ที่หมดเงินกับการหย่าไป เยอะมากนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ไม่มีอะไรดีหรอกไปกว่าครอบครัวแล้วก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตามีลูกมีเมียอยู่นี่นะครับ
อืมครอบครัวสำคัญกว่า
ครับ ใช่ครับสำคัญกว่ามาก ครับ
ตอนนี้บ้านเราก็ฝั่งพี่เสกเองก็กลับมาเป็นครอบครัว
ใช่ครับใช่ครับเป็นครอบครัว
เนาะ มันเป็นแบบสิ่งที่หลายคน มอง
คือ เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากที่เราได้ ทะเลาะกันแล้วก็หย่ากันทะเลาะกันแล้วก็หย่ากันสุดท้ายแล้วเราก็มา เขาเรียกบรรลุตรงที่ว่าเราอยู่ด้วยกันดีกว่าแล้วก็ลูกเต้าก็จะได้มีความสุขกันด้วยนะครับ
ค่ะ มันคือสัจธรรมของ ชีวิตการใช้ชีวิตครอบครัวใช่ไหมพี่
ใช่เป็นเรื่องยากนะครอบครัวเนี่ยการใช้ครอบครัวเป็นเรื่องยากต้องอารมณ์อร่วยกันนะครับ
นั่นแหละท้ายที่สุดทุกคนก็อยากรู้ว่าพี่เสกใช้วิธีไหนหรือว่า
อย่าง ใช้มีคติอะไรดำเนินชีวิตนะคะ
มันถึงได้กลับมาเป็นปึกแผ่นได้เหมือนเดิมขนาด
ต้อง ยกย่องคุณการเขานะครับพี่การเขาเป็นคนที่ ดีมากนะครับดูแลผมแล้วก็ดูแลครอบครัวอย่างดี ผมเองก็ไปเล่นคอนเสิร์ตหาเงินมาให้ลูกๆให้ครอบครัวเนี่ยนะครับแต่ว่าคุณการเขาดูแลครอบครัวดี
แสดงว่าเมียดีเป็นมีชัยไปกว่าครึ่งเหรอ
ครับ ก็ดีครับดี
คือแสดงว่าเวลาเราไปเล่นงานเล่นคอนเสิร์ตอะไรต่างๆเรื่องเงินที่คือให้ภรรยาดูแลจัดการ
ใช่ครับใช่ครับการก็ดูแลเรา
ทุกอย่าง แล้วพี่เสกรู้รายได้อะไรแบบนี้ไหมพี่
รู้สิรู้ตัวเองก็รู้แต่ว่าก็ให้เขาจัดการนั่นแหละเรื่องเงินผมไม่ได้ซีเรียสอะไรหรอกนะครับเพราะว่า ก็มีเก็บเอาไว้อยู่จำนวนหนึ่งนะครับแล้วก็ที่ได้มาเขาก็เดี๋ยวเขามาแบ่งเราเอง
ค่ะ
ครับ
แสดงว่าตลอดระยะเวลาที่ทำงานมาตั้งแต่ต้นก็พี่เสกก็ให้พี่การจัดการ
ก็ช่วยกันเก็บนะครับแต่ว่าคุณการก็จะดูแลเรื่องการเงิน
ค่ะ
ครับ
มันถึงจะอยู่อุ่นใจเหรอครับพี่กับให้ภรรยามาดูแลเรื่องเงินเนี่ย
<laughs> เอา เราก็ไปใช้หมดแต่ถ้าเราเก็บ ผมเก็บเงินไม่ค่อยเป็นนะครับ <laughs>
โอเคไหมโอเคนะขอบคุณนะคะพี่เสกขอบคุณค่ะ
โอเคนะขอบคุณครับขอบคุณจ้าขอบคุณจ้า โอเคจ้า
อินเสิร์ตข้างหน้าพี่เสก
โอเคครับ ครับ
พี่เสกกล้องนี้นะจ๊ะหนึ่งสองโอเคขอบคุณค่ะ
จ้า โอเค โอเคจ้า
พี่เสกกล้องนี้จ้ะ ทำไมอะมาไม่ทันเหรอโอเค
เชื่อพี่เสก
จ้า
อ๋อ ใช่สมาชิกสารพามาทะลุกัน
โอเคครับพี่เสก
ขอบคุณทุกคนนะอ้าวจ้า
เพราะว่า